กำลังเล่นเหมือนเด็กนะครับ
ฮะ
สวมหมวกไม่เป็นแล้วครับ
ว้าว
สวมหมวกทำไมเป็นอย่างนั้นนะเอาปิดหน้าทำไม
ถามไปเลย
ท้าไม่เร็วนะแก แป้งพุ่มอย่างใดแป้งหมวกอย่างใด มันห้อนกะ ใส่หมวกอย่างมันห้อนนะ
โอ้
หนาวอี เนี่ยพอล้างเป๊ะบัมบะ เวลาร้อน บอกหนาว เวลาหนาวบอกร้อน เหมือนเด็กเลยนะครับ ตอนที่บอกว่าหนาว เราไปคลำดูข้างหลัง เสื้อเปียกหมดนะฮะ แต่บอกว่าหนาว นะฮะแต่ว่าเวลาบอกว่าร้อนเนี่ยเราไปคลำดู ข้างหลัง จะไม่เปียกก็แสดงว่าตรงนั้นหนาว ก็จะ สลับกัน กลับกันไปแล้ว ตอนนี้หนาวหรือร้อน ตอนนี้หนาวหรือร้อน
ไม่หนาว
ไม่หนาว ไม่หนาวแล้วใส่เสื้อแขนยาวทำไม
มันแสบ
มันร้อนน่ะ มันร้อนถอดเสื้อนอกออกซะ
ไม่ออก
ไม่ออกทำไมอ่ะก็มันร้อนน่ะ
ก็ไม่ร้อน
ไม่ร้อน ไม่ร้อนก็ใส่ต่อไป
ไม่ถามไม่เท่าเลย